Welcome back to my channel BIKER INSPIRE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาดูปืนอัดแก๊ส ซี โอ สอง รุ่นยอดฮิตที่หลายคนถามมาหาอย่าง Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ ซี โอ สอง Pellet Pistol ปืนพกแรงแรงสำหรับงานสันทนาการยิงสนุกแม่นยำและขึ้นชื่อเรื่องการอัปเกรดแต่งได้หลากหลายมากๆ ใครกำลังมองหาปืนลมคุณภาพดีราคาจับต้องได้ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ควรพลาด ก่อนอื่นมาดูงานภายนอกกันก่อน Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ มาพร้อมดีไซน์เรียบง่ายแต่งานประกอบแน่นตัวโครงทำจากโพลิเมอร์คุณภาพสูง แข็งแรงและน้ำหนักเบาส่วนลำกล้องเป็นโลหะยาวให้ความรู้สึกมั่นคง จับกระชับมือสุดๆ จุดเด่นคือทรงปืนมาแนวคลาสสิกเหมาะกับสายสะสม และสายยิงเป้าใช้กระป๋อง ซี โอ สอง สิบสอง กรัมติดตั้งง่ายเพียงหมุนฝาใต้ลำกล้องก็พร้อมใช้งาน มาดูภายในของเจ้า สองพันสองร้อยสี่สิบ กันบ้างจุดที่หลายคนชอบคือระบบภายในเข้าใจง่าย ดูแลรักษาสะดวกวาล์วและชุดลั่นไกทำงานนิ่งและค่อนข้างทนทาน การออกแบบมาให้ผู้ใช้สามารถอัปเกรดได้ เช่นใส่ลำกล้องยาวขึ้นเปลี่ยนด้ามเพิ่ม scope หรือแม้แต่แปลงใส่ถัง ซี โอ สอง ใหญ่ขึ้นใครสาย Modify ต้องถูกใจแน่นอน เรื่องประสิทธิภาพต้องบอกว่าจัดเต็มสำหรับปืนพก ซี โอ สอง ยิงลูกกระสุน ศูนย์จุดสองสอง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร ความแรงเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส แล้วแต่สภาพอากาศและกระสุนที่ใช้ ให้แรงปะทะดีมากยิงเป้ากระดาษหรือยิงกระป๋องโลหะได้แบบสนุกมือ ระบบลั่นไกค่อนข้างคมทำให้ควบคุมการยิงได้ง่ายแม่นยำในระยะใกล้ถึงกลางประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร ถือว่ายิงแล้วรู้สึกนิ่งๆ และคุมกลุ่มได้ดีเหมาะทั้งมือใหม่และมือเก่า ข้อดีอีกอย่างคือการยิงแต่ละครั้งให้ความรู้สึกสมจริง ไม่มีแรง recoil มากเกินไปทำให้ฝึกท่ายิงต่างๆได้สบายคนที่ชอบยิงเล่นหลังบ้านจะหลงรักรุ่นนี้แน่นอน ส่วนอัตราการใช้แก๊สก็ถือว่าประหยัด กระป๋องหนึ่งยิงได้หลายสิบครั้ง ท้ายที่สุดมาสรุปกันเลยว่า Crosman สองพันสองร้อยสี่สิบ เป็นปืน ซี โอ สอง ที่คุ้มค่ามากทั้งดีไซน์สวยความแม่นยำดีการดูแลง่าย และอัปเกรดได้เพียบเหมาะกับสายยิงเป้าและนักสะสมที่ต้องการปืนคุณภาพแต่ราคาเป็นมิตร ถ้าคุณกำลังหาปืนพก ซี โอ สอง ที่ยิงสนุกและแต่งได้ไม่จำกัดบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ BIKER INSPIRE ขอบคุณครับ